สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรีวิวโม่งนะครับผมของ INUTEQ นะครับ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโม่งคลุมหัวผ้าเป็นผ้าสเปนเด็กผสมโพลีเอสเตอร์นะครับ เนื้อผ้าจะมันเงาลื่นเลยนะครับผม จะสวมใส่หมวกได้ง่ายนะครับ ไม่เจ็บหูแน่นอนครับ เวลายัดหมวกลงไปนะครับผม พิเศษของรุ่นนี้เลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับผม จะเป็น soft PVC นะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศนะครับ ด้านในซับฟองน้ำกันฝุ่นไว้ให้เรียบร้อยครับผม ป้องกันพวกเวลาขับขี่นะครับ มีหินมีอะไรกระเด็นใส่นะครับ ตัวนี้ support ได้นะครับ ช่องระบายอากาศนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามีอะไรบังแล้วจะอับชื้นนะครับ อากาศโปร่งถ่ายเทได้ดีเลยครับผม ช่วยซับเหงื่อนะครับ ผ้าเป็นผ้าสเปนเด็กผสมโพลีเอสเตอร์แบบนี้แห้งเร็วด้วยนะครับ ไม่เกิดกลิ่นอับนะครับผม เนื้อผ้ายืดให้ตัวได้ดีครับ นี่นะครับ สวมใส่ง่ายนะครับ ดูแลรักษาง่าย สเปนเด็กผสมโพลีเอสเตอร์แห้งเร็วด้วยนะครับ ตัวนี้จอดปั๊มแวะล้างหน้านะครับ ซักโม่งไปเลยครับ พักนั่งพักแป๊บหนึ่ง10 นาทีโม่งแห้งแล้วครับ ตรงนี้ ดูลักษณะของเนื้อผ้าชัดๆนะครับ อากาศถ่ายเทดีครับ ป้องกันกลิ่นอับได้ดีเลยนะครับผม เวลาสวมใส่หมวกหมวกสะอาดตลอดนะครับ ถ้าลักษณะนี้ ไม่มีคราบเหงื่อคราบแป้งอะไรติดหมวกนะครับผม ดูที่ด้านในนะครับ ที่เสริมฟองน้ำนะครับตำแหน่งนี้นะครับผม ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ กันละอองฝุ่นด้วยนะครับ ก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ ใส่ทำงานกลางแจ้งก็ดีครับกัน UV ด้วยนะครับผมหรือว่าขับขี่จักรยานอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าจะต้องใส่ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับ ผ้าลักษณะนี้จะอายุการใช้งานจะยาวนะครับ ไม่เป็นขุยง่ายนะครับ เพราะว่าผสมโพลีเอสเตอร์ด้วยเนื้อผ้าพวกนี้จะทนนะครับ แล้วก็จะลื่นดูแลรักษาง่ายน้ำหนักเบาครับ soft PVC ก็ช่วย support นะครับ ป้องกันการกระแทกนะครับผมเดี๋ยวให้เห็นดูเนื้อ soft ชัดๆนะครับ เนื้อผ้านะครับ ยืดหยุ่นดีมากเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องจะอับชื้นหรือว่าร้อนนะครับ ใส่สบายนะครับ คือหลาย ๆ คนเนี่ยเลือกที่จะไม่ใส่โม่งเพราะว่ารู้สึกว่าอึดอัดแน่นนะครับ แต่จริงๆใส่โม่งเนี่ยช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับ ใส่โม่งไว้สวมใส่หมวกก็ง่ายนะครับ ผมซับเหงื่อก็ดีนะครับ หมวกไม่เหม็นด้วยนะครับ ผม ยืดอายุการใช้งานของหมวกของนวมนะครับ โอเคครับ ถ้าอยากเห็นรูปมุมไหนเพิ่มเติมยังไงนะครับ สอบถามมาที่น้องแอดมินได้เลยนะครับผม เดี๋ยวทีมงานจัดการให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ